<laughs> เข้าหรือยัง สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ ภาพเข้าไหมอ่ะ ขอมอบดอกไม้ <laughs> สวัสดีนะคะ วันนี้ครูบีน่ามาแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มีดอกไม้สวยๆนะคะ มาฝากทุกคนด้วยนะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบที่ครูบีน่าปลูกเองนะคะ ที่สวนตอนนี้มันกำลังบานช่วงหน้าฝนเย็นๆ เอามาฝากทุกคนค่ะ <laughs> หอมมาก วันนี้ครูบีน่าจะมาไลฟ์นะคะ สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการไลฟ์ภาพสวยด้วยมือถือค่ะ เอ้ย กระดิ่งหายไปไหนนะคะ คือเนี่ยตอนนี้ที่ครูบีน่ากำลังไลฟ์อยู่ ทุกคนคิดว่าภาพสวยไหมคะ ตอนนี้นี่ครูบีน่าไลฟ์อยู่ด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะครูบีน่าขอเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่หนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเช็คภาพเช็คเสียงแป๊บหนึ่ง โอเค ภาพมาชัดเสียงชัดไหมภาพชัดไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน หยิบโทรศัพท์ก่อน โอเคค่ะ เนี่ยก็คือแบบว่าใครที่กำลังแบบมีปัญหาอยู่นะคะว่า อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ยก็คือแบบว่าใครที่กำลังแบบมีปัญหา
อ่าภาพชัดเสียงชัด ใครที่กำลังมีปัญหาว่าอยากไลฟ์ให้ภาพสวยๆ เหมือนแบบเห็นใครหลายๆคนเขาไลฟ์ภาพสวยกันนะคะ แล้วเราก็อยากจะไลฟ์ภาพสวยบ้าง แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าอาจจะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีปัญหาว่าเออไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ด้วยกล้องใหญ่ ไม่ได้มีกล้องใหญ่ไลฟ์แบบนี้เนาะ มีแต่โทรศัพท์มือถือ จะมีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถแบบเออทำให้ไลฟ์ออกมาได้ภาพสวยๆบ้างนะคะ จากการที่ใช้โทรศัพท์แค่โทรศัพท์มือถือ ทีนี้เนี่ยครูบีน่าเนี่ยชอบมากนะคะ เรื่องพวกนี้ <laughs> เพราะว่าก่อนเมื่อก่อนเนี่ยครูบีน่าเคยเป็นเป็นมือใหม่นะช่วงแรกๆก็เคยเป็นมือใหม่ แล้วก็ไลฟ์นะคะไลฟ์แล้วก็ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะคะ เราก็รู้สึกขัดใจกับไลฟ์ของตัวเองนะคะ ก็เลยแบบว่าลองเล่นเล่นเล่นหลายๆหลายๆอย่างนะคะ ก็มาเจอวิธีที่ทำให้ไลฟ์ได้ภาพสวยได้นะคะ อย่างตอนนี้เองเนี่ยครูบีน่าก็ไลฟ์จากโทรศัพท์มือถืออยู่ วันนี้ก็เลยจะเอาเคล็ดลับมาฝาก
นะคะว่าอ่ะ
วันนี้เลยจะเอาเคล็ดลับมาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครที่กำลังติดปัญหาเรื่องอยากจะไลฟ์ภาพสวยอยู่นะคะ ครูบีน่าก็มีเคล็ดลับมาฝากนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าอันดับแรก ถ้าเพื่อนๆอยากจะไลฟ์ภาพสวยนะคะ โทรศัพท์กล้องที่โทรศัพท์ที่ใช้เนี่ย ที่กล้องในโทรศัพท์ที่ใช้ในมือถือเนี่ย มันควรจะมีคุณภาพดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าต่อให้แบบ คือครูบีน่าจะบอกว่าไอเวลาที่เราไม่ว่าเราจะไลฟ์ เราจะถ่ายรูป เราจะถ่ายวิดีโอก็ตามนะคะ หัวใจสำคัญเลยเนี่ย คือเรื่องของแสงที่มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันภาพออกมาชัด มันเป็นเรื่องของแสงแล้วก็องค์ประกอบต่างๆ ฉากเอยอะไรเอยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย มันต่อให้เราแต่งตัวสวยฉากก็ทำมาเลิศแล้ว แต่ว่าแสงมันมืดนะคะ แสงมืด ถ้าแสงมืดเนี่ยก็จบเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าโทรศัพท์จะกล้องคุณภาพดีขนาดไหน หรือว่าจะมีกล้องถ่ายรูปที่คุณภาพดีขนาดไหน ถ้าแสงไม่สวย ถ้าคือหมายความว่าถ้าแสงมันมืดเนี่ย มันก็ทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยไม่สวยอย่างแน่นอนนะคะ คือคืออันดับที่หนึ่งข้อแรกเลยนะคะ วิธีที่จะได้ไลฟ์ภาพสวยจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ ข้อแรกเลย เพื่อนๆจะต้องเวลาที่ก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยควรจะทำให้แสงสว่าง แสงสว่าง แสงสว่างแบบสาดมาที่หน้าของเราอะนะคะ คือหน้าเราต้องหันชนกับแสงนะคะ ไม่ใช่แสงหันมาจากข้างหลัง ถ้าทำ ถ้าทำแบบนั้นหรือว่าแสงตกลงมาจากบนหัวเราตรงเนี้ย เพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำให้แสงตกลงมาตรงเนี้ย มันจะทำให้ตรงเนี้ยเราเป็นเงาดำๆ แล้วก็ใต้ตาเราก็จะเป็นเงาดำๆ มันจะทำให้ภาพที่ไลฟ์ออกมาเนี่ยไม่ค่อยสวยนะคะ เห็นหน้าเราไม่ชัด เห็นความสวยของเราไม่ชัด กลายเป็นเงาตรงเนี้ยนะคะ คือแสงเนี่ยให้สาดมาที่หน้าเราแบบนี้เลย ถ้าไลฟ์กลางคืนก็ควรจะต้องมีไฟนะคะ มีไฟเป็นตัวช่วย ไฟ softbox ไฟวงแหวนก็ได้นะคะ ถ้าไลฟ์โทรศัพท์มือถือ เอ้า โอ้ยเมียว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 ใจเย็นๆนะลูกนะ ลูกชาย แมว ลูกชายนะคะ ป่วนตลอด เวลาครูบีน่าไลฟ์นี่จะแบบแกล้ง คอยแกล้งนะคะ เนี่ยเนี่ยร้องร้องประมาณว่าแบบว่าอยากเข้ากล้อง แล้วครูบีน่าต้องเอาแก้วหลบนะ เพราะนางชอบแบบว่าแกล้งวิ่งชนบ้าง แล้วก็เอามือเกี่ยว อย่างครูบีน่าตั้งแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอามือโค่นแก้วน้ำลงมานะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวขอครูบีน่าดูก่อนนะคะ <laughs> ว่าตอนนี้มีใครอยู่ในห้องกับครูบีน่าบ้างนะ <laughs> อืม อืม ภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ย เออ ลองดูในเนี้ยภาพสวยเหมือนกันนะ คือข้อที่หนึ่งเลย ภาพจะต้องสวย เออ ไม่ใช่ไฟค่ะ เรื่องข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของไฟ เพื่อนๆจะต้องทำให้ไฟสว่าง ชนหน้าตัวเองนะคะ มันจะทำให้ไลฟ์จากมือถือเนี่ยก็สามารถมีภาพสวยขึ้นได้ แป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่งใครอยู่ในห้องกับครูบีน่าบ้างคะ ใครอยู่ในห้องกับครูบีน่า say hello ทักทายหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าครูบีน่ามีใครอยู่กับครูบีน่าด้วยนะคะ มีส่งอยากจะสอบถามอะไรก็ส่งคำถามถามมาได้เลยนะคะ ระหว่างไลฟ์ เดี๋ยวครูบีน่าอ่ะก่อนที่จะไปข้อที่สองนะคะ คือข้อที่หนึ่งเลยคือแสงต้องสว่างชัดนะคะ แสงต้องสว่างชัด อันที่หนึ่งเลย แสงให้สว่าง เดี๋ยวครูบีน่าก่อนที่จะไปข้อที่สองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูบีน่าด้วยค่ะ เดี๋ยวครูบีน่าก็จะแชร์ทำหน้าที่แชร์ด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะครูบีน่าขอทำหน้าที่แชร์ เผื่อว่าเพื่อนๆใครหลายๆคนที่เขาก็กำลังอยากจะได้วิธีการไลฟ์ภาพสวย แต่ว่าไม่สะดวกที่จะไปซื้อกล้องใหญ่ แล้วก็ไม่ได้เก่งเรื่องของเทคนิค ไอ ที ต่างๆ ทำยังไงจะสามารถไลฟ์ภาพสวยได้ อ้าว ตอนนี้มีคนอยู่ในห้องกับครูบีน่าด้วยนะคะ คุณน่ารักกอฟฟี่ สวัสดีค่ะ คุณกอฟนะคะ สวัสดีทักทายครูบีน่าถามตรงๆ ถามก๊อฟตรงๆนะคะ ตอนนี้ครูบีน่าไลฟ์จากโทรศัพท์มือถืออยู่นะ ถามตรงๆว่าภาพสวยไหม ถามตรงๆว่าภาพสวยไหม <laughs> ตอบก่อนเร็ว เดี๋ยวนะ ขอครูบีน่าไปหยิบกระดิ่งแป๊บนึง อ้าว ได้แล้วกระดิ่งมาแล้ว ภาพสวยไหมก๊อฟ เนี่ยครูบีน่าไลฟ์จากโทรศัพท์มือถือนะคะ หมายความว่าเพื่อนๆก็สามารถไลฟ์ภาพสวยได้ไม่ต้องมีกล้องใหญ่นะคะ ก็คืออ่ะอันที่หนึ่งก๊อฟบอกว่าภาพสวยมากๆมากสุดๆเลย ขอบคุณมากค่ะ <laughs> น่ารักที่สุดเลยนะคะ อ่ะ ก็คือข้อที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ถ้าอยากจะไลฟ์ภาพสวยแสงต้องสว่าง ไลฟ์ตอนกลางวันไฟแล้วครูน่าแนะนำว่าไลฟ์ตอนไฟกลางวันน่ะสวยกว่าไฟ softbox มันเป็นไฟไฟธรรมชาติแสงธรรมชาติจะสวยมากนะคะ แล้วก็ข้อที่สอง ข้อที่สองเลยนะคะ คือคุณภาพของวัสคือคุณภาพของกล้องเรานั่นแหละ คือคือพูดง่ายๆว่ามือถือที่เราจะเอามาใช้ถ่ายอ่ะ คุณภาพของกล้องของเขาเนี่ยมันควรจะมีคุณภาพที่ถ่ายถ่ายออกมาแล้วชัดเจนนะคะ เพราะว่าเอาทุกคนมาทำไลฟ์นะคะ มาทำอยากจะได้ไลฟ์ภาพสวยก็ในใจก็ครูบีน่าก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะกำลัง plan ที่จะขายสินค้าหรืออะไรบางอย่างนะคะ เพื่อนๆทุกคนอยากจะสามารถสร้างเงินหลักแสนหลักล้านจากการไลฟ์ในออนไลน์นะคะ หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยส่วนตัวอันนี้ครูบีน่าคิดว่าเพื่อนๆทุกคนควรจะมีโทรศัพท์มือถือที่มันมีกล้องที่สามารถถ่ายออกมาแล้วแบบให้คุณภาพที่ดีนะคะ อย่างน้อยๆแบบคือ อันเนี้ยตอนเนี้ยคือครูบีน่าบอกให้ให้เลยว่าที่ครูบีน่าใช้โทรศัพท์อันเนี้ยนะ <laughs> คือโทรศัพท์ iPhone นะคะ ของครูบีน่าเองเป็นเครื่องที่มีอยู่แล้ว <laughs> ไม่ได้ไปซื้อใหม่นะ เป็นโทรศัพท์ของตัวเองที่มีอยู่แล้วเป็น iPhone ทีเนี้ย iPhone อ่ะคุณภาพของกล้องหน้าเขาดี แต่ว่า ถ้าเกิดว่าไลฟ์ผ่าน Facebook ไลฟ์ผ่าน Facebook ของเขาเลยเนี่ยไม่รอด <laughs> ให้ครูบีน่าลองแล้วไม่รอดนะคะ เห็นริ้วรอยเห็นแบบว่าเหมือนที่อาจารย์บัณฑิตพูดอะถูกเพงเลยนะคะว่าถ้าเราใช้ กล้องจริงๆของ iPhone นะคะไม่ว่าจะเป็นถ่ายคลิปวิดีโอหรือไลฟ์ก็ตามนะคะเราจะรู้สึกแบบไม่ชอบตัวเองมากๆ แต่ว่า แต่ คือมันชัดคือคุณภาพกล้องหน้าของ iPhone มันชัดแต่ว่ามันก็จะต้องมีเทคนิคนะคะซึ่งอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ครูบีน่าก็ไปลองทำผิดถูกมาจนจนเจอว่ามันใช้อะไรกับกล้อง iPhone เนี่ยมันเลยทำให้ภาพออกมาชัดแล้วก็สวยแบบนี้ได้เพราะว่าถ้าเป็น อ้าวสวัสดีนะคะมีคนอยู่ในห้องกับครูบีน่าด้วยนะคะเอ่อทักทายครูบีน่าได้ ก็นะคะแต่ถ้าแต่ครูบีน่ายังครูบีน่าก็ลองลองลองไอใช้เดี๋ยวนะคะตอนนี้แมวครูบีน่าแบบว่า คือเล่นใหญ่มากเอากระเป๋าไปกัดแล้วตอนนี้นะคะ ครูบีน่าลองไอใช้ถ้าเพื่อนๆไปดูไลฟ์ก่อนๆครูบีน่าที่ใช้ไอ vivo วี ยี่สิบ Pro นะคะที่อาจารย์แนะนำครูบีน่าก็ใช้เหมือนกันนะคะใช้ทุกอย่างนะคะ <laughs> อยากได้ของอยากให้ภาพมันออกมาสวยเพราะครูบีน่าอินกับเรื่องนี้มากนะคะอยากให้ภาพออกมาสวย ถ้าได้ยินเสียงอะไรคมคามไม่ต้องตกใจนะทุกคนแมวครูบีน่า ไอ้ vivo วี ยี่สิบ Pro ก็สวยมันก็สวยในระดับหนึ่งนะคะแต่ความรู้สึกของครูบีน่าว่ามันเอ่อถ้าเพราะ vivo เนี่ยมันจะใช้เอ่อไลฟ์จาก เอ่อแอป Facebook โดยตรงมันเลยไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรนะคะคือหมายความว่าเราเราเข้ามาที่ Facebook เราก็กด go live เลยมันก็จะสามารถไลฟ์ได้เลยแต่โทรศัพท์รุ่นนั้นเนี่ยมันก็มีข้อดีคือว่า ในเรื่องของผิวในเรื่องของความเรียบเนียนเนี่ยมันเขาเหมือนกับ เขาช่วยปรับให้อยู่อยู่ในกล้องอยู่ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไลฟ์จากแอป Facebook เนี่ยมันไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรนะคะดังนั้นเนี่ยครูบีน่าก็เลยแบบว่าไปค้นหาว่าอยากจะแบบ ตอนนั้นที่เป็นมือใหม่อ่ะคือใช้แต่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวแต่ก็อยากจะแบบมีความแบบว่ามีลูกเล่นสนุกสนุกที่ไม่ต้องเหมือนคนอื่นนะคะครูบีน่าก็ไปหาดูว่ามันมีเอ่อแอปอะไรบ้างที่มันจะไลฟ์แล้วเราก็ได้ภาพสวยด้วยแล้วก็มันก็มีลูกเล่นที่เราสามารถใส่อย่างเงี้ยที่ครูบีน่าใส่เนี่ยเป็นข้อความเป็นเอ่อข้อความพาดหัวไลฟ์ของเรานะคะ เราก็สามารถเพิ่มรูปเพิ่มอะไรได้ครูบีน่าก็ไปเจออยู่แอปหนึ่งนะคะคือชอบมาก love มากนะคะแอปนี้ อ่ะครูบีน่าก็จะเฉลยเลยแล้วกันนะคะ <laughs> ว่ามันคือแอปอะไร ก่อนก่อนที่จะเฉลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูบีน่าอีกสักทีหนึ่งนะคะ แล้วอ๋อแล้วครูบีน่าขอจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเมื่อกี้ข้อที่สองครูบีน่าบอกว่าเป็นเรื่องของคุณภาพของโทรศัพท์เนาะแล้วก็อันที่สามเลยนะคะ อันที่สามที่จะทำให้สามารถไลฟ์ภาพสวยด้วยมือถือได้เนี่ย อันที่สามเลย ก็จะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันตัวช่วย จะต้องมีตัวช่วยค่ะนะเราจะต้องมีตัวช่วย เพราะถ้าเกิดไลฟ์ในแอปเฟซบุ๊กอย่างเดียวเนี่ยจะไม่ได้แบบนี้ แล้วคือประเด็นอีก ส่วนหนึ่งที่มันดีมากๆเลยที่มันจะช่วยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องฉาก ฉากหลังไม่สวยนะคะ บ้านรกหรืออะไรก็ตามนะคะ รู้สึกว่าแต่ก็ไม่สะดวกที่จะ ไปจัดห้องใหม่หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ครูบีน่ากำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้านหลังเนี่ย ไม่ใช่อันเนี้ยอันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่ฉากจริงนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ฉากจริงนะคะ อันนี้เป็นเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นฉากไม่ใช่ฉากจริงอ่ะเป็นรูปภาพที่ถ้าคนที่ฉากรกฉากไม่สวยเนี่ยครูบีน่าเลยอยากจะแนะนำแอปนี้มากเลยนะคะ ก็คือเนี่ยข้อสามเลยก็คือมีแอปช่วยนะคะมีโปรแกรมไลฟ์จากโทรศัพท์มือถือ นั่นเองนะคะคือได้สามวิธีสามข้อแล้วทุกคน สามข้อนะเอาทวนให้อีกข้อหนึ่งนะคะทวนให้อีกทีหนึ่งวิธีไลฟ์ภาพสวยด้วยมือถือหนึ่งคือแสงจะต้องสว่างแสงจะต้องชัด หลีกเลี่ยงแสงที่ส่องมาข้างหลังนะคะมันจะทำให้หน้ามืดแล้วก็หลีกเลี่ยงแสงที่ส่องมาจากบนหัวแบบนี้นะคะมันจะทำให้ตรงนี้เรามันเป็นแบบเป็นเงาดำๆแล้วก็ขอบใต้ตาดำ แล้วก็วิธีที่สองเลยนะคะ ใช้เลือกใช้โทรศัพท์ที่มีคุณภาพดีครูบีน่าอันนี้ตอนนี้ที่ไลฟ์อยู่เนี่ยใช้ iPhone Pro เอ่อ iPhone สิบสอง Pro Max ค่ะ เป็นรุ่นเป็นเป็นโทรศัพท์ที่มีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ สามเลยเนี่ยก็คือมีแอปช่วยค่ะมีโปรแกรมช่วยนะคะอ่าครูบีน่าจะบอกนี่เดี๋ยวนะจะให้ดูก็คือแอปนี้เอง นี่แอปนี้ แอปนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะขอขยายนิดนึง เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันแบบมันสนุกมากๆเลยนะคะ มันดีมากๆเลยเนี่ยครูบีน่าก็สามารถแบบ มีแทรกรูปได้ด้วย แล้วก็แอปเนี้ยฟรีแอปฟรีนะคะไม่ไม่ได้มีค่าบริการอะไรดาวน์โหลดมาใส่โทรศัพท์มือถือแต่ทีเนี้ย เอ่อควรครูบีน่าคิดว่าควรจะต้องมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีการใส่เอ่อมันจะต้องมีมีวิธีนิดนึงนะคะเพื่อนๆก็ลองไปลองไปเล่นดูแล้วกันลองลองไปโหลดมาเล่นดูนะว่าเนี่ยคือตอนนี้ที่ครูบีน่าไลฟ์อยู่เนี่ยคือใช้แอปนี้เลยแอปเนี่ยค่ะ Prism Live Studio นะคะข้อดีของมันเนี่ยนะคะคือหนึ่งเลยเนี่ย สามารถเปลี่ยนฉากได้นะคะ เปลี่ยนฉากได้โดยที่เปลี่ยนได้ไม่ซ้ำเลย เพื่อนๆก็แค่แบบไปหารูปห้องรูปวิวรูปอะไรต่างๆ รูปห้องรูปรูปห้องทำงาน รูปห้องนั่งเล่นอะไรมา save save เก็บไว้ในเครื่องนะคะ แล้วก็เอาเปลี่ยนฉากแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็อันที่สองเลยเนี่ย คือมันมีโหมดแบบว่าปรับหน้าเรียวด้วยนะ <laughs> มันมีโหมดปรับหน้าให้เรียวด้วยนะ แต่ตอนนี้ครูบีน่าไม่ได้ปรับนะคะ แต่คือมันมีโหมดปรับเลเวลได้สำหรับคนที่อยากจะหน้าเล็กหน้าเรียวนะคะ ก็สามารถปรับให้หน้าเล็กเรียวลงได้มีสามระดับนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยคือปรับเรื่องของความสว่างของผิวนะคะ อย่างคนที่มีริ้วรอยหรือว่ารู้สึกว่าเออเราอยากจะให้มันมีความสว่างความเรียบเนียนของผิวหน้าเนี่ยก็สามารถปรับได้มันก็มีโหมดในการปรับความสวยงามของผิวแล้วด้วยนะคะ <laughs> ครูบีน่าก็เลยชอบเขาตรงนี้อะค่ะมากๆเลย แล้วก็อันที่สามเลยเนี่ยก็คือเขาสามารถแทรกใส่ข้อความพิมพ์ข้อความแล้วก็แทรกรูปได้ระหว่างที่ไลฟ์อย่างเงี้ยระหว่างที่ครูบีน่าไลฟ์อย่างเงี้ยไหมครูบีน่าก็อ่ะเนี่ยสามารถแทรกรูปได้ครูบีน่าครูบีน่าก็เพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ แทรกรูปได้ มันก็เลยทำให้การไลฟ์มันสนุกแล้วมันก็ดูมีอะไรอะไรเราก็ไม่จำเป็นต้องไปยังไปซื้อกล้องใหญ่ก็ได้นะคะแต่แนะนำว่าควรจะมีโทรศัพท์สองเครื่องเพราะว่ามันจะต้องมีการส่งโค้ดอะไรเข้ามาในเครื่องนี้นะคะอันนั้นคือมันจะเป็นแบบลึกไปนิดมันก็จะเป็นรายละเอียดเชิงลึกไปแล้วนะคะแต่เบื้องต้นพื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปโหลดมาเล่นดูนะคะก็เนี่ยครูบีน่าก็เอามาฝากให้กับทุกคนในวันนี้ค่ะว่าวิธีไลฟ์ภาพสวยด้วยมือถือก็ทำแบบนี้เลยนะคะก็ไปโหลดแอปนี้มาเล่นได้เลยอ่ะเดี๋ยวขอดูในห้องก่อนนะคะนี่ใครยังอยู่ในห้องกับครูบีน่าบ้าง <laughs> เออสวยเหมือนกันเนาะภาพภาพดีอ่ะดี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  <laughs> โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองไปโหลดลงมาเล่นแล้วแล้วรู้สึกว่ามันมันซับซ้อนนะคะมันทำไม่เป็นนะคะมันมันรายละเอียดเชิงลึกไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ครูบีน่ามีสอนเอาไว้ให้ด้วยนะคะสอนเอาไว้ให้แบบละเอียดเลยนะคะอยู่ในคอร์สสอนมือใหม่เดี๋ยวนะคะอยู่ในคอร์สนี้ค่ะนี่อยู่ในคอร์สนี้นี่เห็นไหมแทรกรูปได้ด้วยแป๊บหนึ่งนะคะทำไมไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่อยู่ในคอร์สนี้สอนคอร์สสอนมือใหม่นะคะไลฟ์แบบมือโปรนะคะในคอร์สนี้เองเนี่ยครูบีน่าก็จะสอนคือแบบว่าคุ้มอะถ้าคนที่ลงอะเพราะว่าครูบีน่าบอกว่าจับมัดรวมแบบ จับมัดรวมคือตั้งแต่ เพราะครูบีน่าเข้าใจดี เพราะครูบีน่าเคยเป็นมือใหม่ในการไลฟ์สดมาก่อน วันแรกเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวยังไง ครูบีน่าในคอร์สเนี่ยครูบีน่าก็จะสอนตั้งแต่ปูตั้งแต่แรกเลยว่าการเตรียมตัวก่อนไลฟ์นะคะ แล้วก็อีก อีกปัญหาอีกอีกเขาเรียกอะไรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่มันเป็นตัวแบบว่าล็อกใครหลายๆคนไม่ให้ออกมาไลฟ์ได้เนี่ยก็คือความกลัวนะคะครูบีน่าก็จะมีเทคนิคในการที่จะช่วยให้กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ย เอาชนะความกลัวนะคะทำให้ทำให้กล้าออกกล้องออกกล้าออกมาไลฟ์นะคะก็จะมีในส่วนของบทที่สองนะคะจะสอนวิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกล้าออกมาไลฟ์เพราะว่าต่อให้เรียนเทคนิคยังไงเรียนจนหัวบวมยังไงก็เหอะแต่ถ้าไม่กล้า กด go live ก็จบนะคะถ้าไม่กล้ากดกล้อง go live ก็จบครูบีน่าเคยเคยผ่านเหตุการณ์แบบอารมณ์นั้นมาก่อนนะคะว่าจะกดจะกดเอ้ยไม่กล้าจะกดเอ้ยไม่กล้ากดจะกดจะกดจะกดอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะ ครูบีน่าก็มีเทคนิคมามาให้ด้วยนะคะว่าทำยังไงถึงได้กล้าออกมากดกล้องไลฟ์นะคะแล้วก็ เป็นเทคนิคในการที่ฝึกฝึกไลฟ์แล้วก็เทคนิคในการเตรียมเนื้อหาไลฟ์ให้ปังนะคะแล้วก็วิธีการสอนการไลฟ์ภาพสวยด้วยมือถือ แล้วก็พอสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มก็ไลฟ์ภาพสวยด้วยมือถือพอเริ่ม ไลฟ์ด้วยมือถือได้ภาพสวยจนเก่งแล้วเนี่ยครูบีน่าก็สอนไลฟ์ภาพสวยด้วยกล้องด้วยนะคะก็สอนเลยว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างใช้โปรแกรมอะไรติดตั้งยังไงบอกแบบละเอียดเลยคือคอร์สเนี้ยคือคุ้มมากคุณจะรู้ตั้งแต่วันที่เป็น day one ของครูบีน่าจนมาถึงวันที่เป็น day อันนี้น่าจะแบบ ปีกว่าของครูบีน่าแล้วนะคะว่าครูบีน่าก็ บอกขั้นตอนไปให้ว่าทำยังไงถึงจะไลฟ์ได้แล้วก็ไลฟ์ได้สวยนะคะแล้วก็เอาเทคนิคจากคอร์สอาจารย์บัณฑิตมาบอกด้วยนะ <laughs> เทคนิคไลฟ์ครั้งละล้านของอาจารย์นะคะในคอร์สไลฟ์ครั้งละล้านของอาจารย์ ครูบีน่าก็เอาแอบเอามาให้นะคะส่วนหนึ่งเอามาให้ในคอร์สนี้ด้วย คือคุณก็จะรู้ได้ทั้งเนื้อหาเทคนิคนะคะทฤษฎีในการไลฟ์แล้วก็ได้ได้ทั้งภาคปฏิบัติทั้งเรื่องการเซตระบบเซตโปรแกรมอะไร จัดเต็มนะคะใช้ระบบอะไรบ้างวิธีไลฟ์ใน Facebook ไลฟ์ใน Facebook กลุ่มปิดไลฟ์พร้อมกันหลายแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Facebook ก็สอนด้วยในนั้นเลยสอนแบบเป็นวิดีโอสอนคุณก็แค่กดตามครูบีน่าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ หลายอย่างแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดแบบทดสอบให้ด้วยนะคะมีอะไรก็สอบถามครูบีน่าได้นะคะแคปหน้าจอมาถามได้ในเรื่องของระบบโอเคค่ะครูบีน่าก็ ฝากไว้นะ <laughs> อ้าวลืมบอกราคา ราคาเต็มอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ไลฟ์นี้จะเป็นราคาสุดท้ายของโปรนี้นะคะ คือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะคะ ไลฟ์หน้าครูบีน่าก็จะปรับเป็น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วค่ะ นะคะ ก็ให้ไลฟ์นี้ไลฟ์สุดท้ายสำหรับราคานี้นะคะ แล้วก็จะฝากอะไรอีกนะ อ่ะแล้วก็ ในส่วนของไลฟ์เนี่ยนะคะ ในส่วนของไลฟ์ ไลฟ์ เพื่อนๆอยากไลฟ์ให้ปังใช่ไหมอยากไลฟ์ให้ปัง เพื่อนๆก็จะต้อง ดึงคนเข้ามาในไลฟ์ให้ได้นะคะ แต่ว่าทีเนี้ยก่อนที่จะไปดึงคนเข้ามาในไลฟ์เนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องรู้ก่อน ว่าใครคือฐานแฟนของตัวเองนะคะ เพราะอย่างครูบีน่าเนี่ยนะคะ อันนี้เล่าจากประสบการณ์คือวันแรกไลฟ์เนี่ยก็ไม่ได้ขายคอร์สได้ไม่ได้ปังไม่ได้มีคนติดตามเยอะเลยนะคะ วันแรกครูบีน่าก็ไลฟ์แบบแบบมั่วๆซั่วๆแบบอยากมีความอยากมาก แต่สิ่งที่มันทำให้ ช่องของครูบีน่ามันปังเนี่ยคือครูบีน่าทำคลิปทำคอนเทนต์มาก่อน ในช่วงแรกเนี่ยคือทำคลิปทำคอนเทนต์นะคะ สร้างฐานแฟนก่อน ไปสักระยะหนึ่งแล้วพอพอฐานแฟนครูบีน่าเริ่มเยอะมีผู้ติดตามเยอะขึ้นครูบีน่าก็เริ่มมาไลฟ์แต่ระหว่างนั้นก็มีไลฟ์ไลฟ์ฝึกซ้อมไลฟ์เพื่อที่ทำให้เราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนไลฟ์ไลฟ์ได้คล่องในการไลฟ์นะคะแต่ก่อนอื่นที่จะเริ่มไลฟ์เนี่ยถ้าเพื่อนๆยังไม่มีคอนเทนต์ยังไม่มีคลิปนะคะไลฟ์ไปก็อาจจะยังไม่มีใครเข้ามาดูนะคะ ครูบีน่าก็ อ่ะแนะนำแล้วกันนะคะเผื่อว่า เพื่อนๆอยากจะได้ วิธีการทำคลิปสร้างช่องนะคะทำคลิปยังไงให้มีผู้ติดตามเยอะขึ้นนะคะครูบีน่าก็สอนวิธีการทำคลิปทำคอนเทนต์เอาไว้อยู่ในคอร์สที่ชื่อว่าคอนเทนต์เงินล้านนะคะ นี่ โอ้โหคอนเทนต์นี้แบบว่าคือเป็นคอนเป็นคอนเทนต์เงินล้านนะคะก็คือเป็น content marketing ด้วยครูบีน่าก็รวมมัดมัดรวมให้เลยนะคะ มัดรวมเกี่ยวกับเรื่องของมันเป็นครูบีน่าก็จะสอนในเรื่องของการทำคลิปนะคะเพราะครูบีน่าเนี่ยบอกได้เลยว่าที่ครูบีน่าปังมาถึงทุกวันนี้มาจากการทำคลิปสั้นค่ะ ครูบีน่ามาจากการทำคลิปสั้นเลยนะคะทำคลิปสั้นต่อเนื่องลงลงลงตอนแรกเนี่ยทำเรื่องของสุขภาพแล้วก็ปัง ทำสุขภาพก็ปังมีผู้ติดตามมีฐานแฟนแต่ตอนนั้นที่ครูบีน่าทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของมะเร็งนะคะก็ทำให้มีฐานแฟนเป็นกลุ่มคนเป็นมะเร็งเข้ามาเยอะเยอะนะคะปังมากนะคะปังมากครูบีน่าก็เอาเทคนิคที่เรียนจากทั้งหมดเนี่ยที่ไปเรียนมาเนี่ยเป็นหลักแสนหลายแสนนะคะก็เอามากันคัดให้อยู่ในคอร์สคอนเทนต์เงินล้านเนี่ยนะคะในราคาแค่ราคาโปรเนี่ยเป็นราคาสุดท้ายของไลฟ์นี้เหมือนกันนะคะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไลฟ์หน้าเนี่ยครูบีน่าก็จะปรับเป็น หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วค่ะ ใครสนใจก็ทักมาลงทะเบียนได้เลยนะคะ ก็สอนเรื่องการทำคลิปสั้นนะคะ สอนเรื่องการของของการทำคอนเทนต์ทำแล้วก็จะบอกแนวทางด้วยว่าเพื่อนๆอยากได้เงินล้านจากการทำคอนเทนต์เนี่ย มันจะต้องทำยังไง มันจะเริ่มยังไงนะคะ มันแล้วมันมีเส้นทางยังไง แล้วมันจะทำยังไง มันถึงจะได้ถึงล้านนะครูบีน่าก็มีการแจกแจงให้ดูด้วยนะคะ ว่าทำแบบไหน ตั้งสินค้าราคาเท่าไหร่ ต้องขายสินค้ากี่ชิ้นนะคะ แล้วคุณจะ แล้วก็วิธีหาฐานลูกค้า วิธีหาฐานแฟนนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำคลิปทำคอนเทนต์ทำไมแอร์ครูบีน่ามันแปลกๆทำคลิปทำคอนเทนต์แต่มันยังไม่ปังนะคะสันนิษฐานได้เลยนะคะ เพื่อนๆยังจับเขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์ของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นคลิป หรือคอนเทนต์ที่เพื่อนๆโพสต์ลงไปก็ตามเนี่ย มันยังไม่โดน มันยังไม่โดนใคร ถ้ามันยังไม่โดนใครหมายความว่ามันยังไม่โดนใจใครหมายความว่าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าฐานแฟนฐานแฟนของตัวเองคือใคร พอเพื่อนๆไม่รู้ว่าฐานแฟนของตัวเองคือใครทำคอนเทนต์ยังไงมันก็ไม่โดนใคร มันอาจจะมีคนกดไลค์กดอะไรให้ด้วยการที่อ่ะอาจจะรู้จักกันชื่นชอบกันแต่มันยังไม่ลึกถึงขนาดที่โดนใจ จนทำให้เขาตัดสินใจอยากจะซื้อสินค้าของเพื่อนๆนั่นเองนะคะอ่ะโอเคฝากไว้ประมาณนี้นะคะครูบีน่าก็ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ใครยังอยู่กับครูบีน่าบ้าง <laughs> เนี่ยนะคะ ตอนนี้แอร์ครูบีน่าไปแล้วนะ โอเคนะคะครูบีน่าไปแล้ว เดี๋ยวจะมาไลฟ์เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ใหม่นะคะ ก็ใครสนใจก็ลงทะเบียนมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยที่ ไลน์ at s i K R U B E N A นะคะ S I ครูบีน่าค่ะ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาเดี๋ยวถามทุกคนในใครที่อยู่ในห้องมีอะไรถากถามครูบีน่าไหมคะ เดี๋ยวขอขอดูก่อนนะคะ เพราะคนคอมเมนต์มันไม่ขึ้น เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะว่าคอมเมนต์มันไม่ขึ้น ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนจะไปดูก่อนว่ามีใครถามอะไรไหม โอเคนะคะ ถ้าไม่มีใครถามอะไรก็ไปแล้วนะ ภาพสวยอะชอบชอบ <laughs> คอมเมนต์ไม่ขึ้น ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs>